สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะของวันจันทร์เนาะแต่ว่าเรามาดูย้อนหลังของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับรัสเซียนะคะ ปิดที่ 06680 06680 พี่น้องให้ 80 อันนี้เจาะเข้าตรงๆนะคะสำหรับรัสเซีย อังกฤษปิดที่ 80574 80574 ไม่มานะคะ แต่ว่า 8 ไปอยู่หลักร้อย อันนี้พลาดไปเนาะให้ 84 ออก 74 นะคะ แต่ถ้าใครวิ่งเนาะใครที่ชอบวิ่งก็จะได้ 8 นะคะ ได้ 8 8 ไปอยู่หลักร้อยสำหรับเยอรมัน 751255 บน 5 ล่าง อันนี้ก็พลาดไปนะคะ สรุปวันศุกร์เข้าแค่รัสเซียนะ เข้า 80 ตรงๆรัสเซีย สถิติเหมือนเดิมค่ะ รัสเซียอีกแล้วนะคะ พี่น้องนี่ส่วนใหญ่สถิติจะดีที่รัสเซียนะ รัสเซียไม่ค่อยพลาดนะคะ ที่ผ่านๆมาก็เหมือนกันนะ รัสเซียนี่จะมาอันดับต้นเลยนะคะสำหรับวันศุกร์ที่พลาดไป 2 รัฐก็พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับ 3 รัฐที่ผ่านมาวันศุกร์เนาะก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมนะคะ พี่น้องให้เด่นนะคะ เด่น 4 ค่ะ จะวิ่งจะรูด จับคู่ก็จะมี 41 46 47 48 และก็ 49 นะคะ เด่น 4 รูด 4 วิ่ง 4 นะ วันนี้จะมีแค่ 2 รัฐนะคะ มีเฉพาะรัสเซียแล้วก็อังกฤษ ส่วนเยอรมันนี่วันหยุดนะคะ วันหยุดของเยอรมันนะวันนี้ ฉะนั้นจะมีแค่ 2 หุ้นเลยนะคะ หุ้นรัสเซียแล้วก็อังกฤษ สบายเลยเนาะ2หุ้นจัดเต็มๆเลยนะ รัสเซียแล้วก็อังกฤษ 2 หุ้นนะคะถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป๊ะจะปังอีกเนาะเหลือ 2 รัฐรัสเซียกับอังกฤษนะคะ รัสเซียนี่ของเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอีกนะสำหรับวันนี้ วันนี้ก็มีหลายหุ้นนะคะ มีหลายตัวเลยเนาะ ทั้งหวย วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดเด็ดขาด หลังจากลุ้นฮานอยเสร็จแล้วเราก็มาลุ้นลาวพัฒนาต่อ ลาวพัฒนาก็เฮงต่อเนื่องนะคะ พี่น้องลงคลิปให้แล้วนะ สามารถดูคลิปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ